เอยวันนี้พี่มีการทดลองสนุกๆมาแสดงให้เอยแล้วก็น้องๆทางบ้านได้ดูอีกเช่นกันนะครับ
อืม เรื่องอะไรคะ
วันนี้เป็นเรื่องของแม่เหล็ก
ทำยังไงอ่ะ
แต่เป็นแม่เหล็กที่เรายังไม่เคยแสดงมาก่อนด้วยซ้ำแล้วก็น่าสนใจมากเลย
อ้าว
อยากดูไหมว่าเป็นยังไง
ยังไงคะ
ก็คือพี่มีท่ออลูมิเนียมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม้บรรทัดอลูมิเนียมอย่างนี้ มี2อันมาต่อกันนะครับ
นี่คือเอามาทำอะไรคะ
แล้วก็มีน็อตนะ
อย่างนี้
แล้วก็มีแม่เหล็กแต่ง่ายมากเลย
อ่า
จะเห็นว่าท่ออลูมิเนียมหรือว่าบรรทัดอลูมิเนียมพวกนี้เนี่ยนะครับ เห็นไหมมันไม่ดูดเลยถูกไหมนะครับสงสัยไหมว่าเอ๊ะ
ทำไมคะ อ่า
มันไม่ดูดมาอะไรกับแม่เหล็กแล้วมันยังไงใช่ไหม
ก็มันอ๋อนั่นน่ะสิคะ
อ้าว น้ำหนักอะไรหนักกว่ากันนะให้จับ
เลยว่าแม่เหล็กหนักกว่า
แม่เหล็กหนักกว่าไอ้คิดว่าถ้าปล่อยมาพร้อมกันเนี่ยอะไรจะตกถึงกันถึงพื้นก่อน
ค่ะ ก็แม่เหล็กสิคะมันหนักกว่า
ดูหนักกว่า แต่จริงๆแล้วถ้าน้ำหนักเท่ากันนี่นะครับ เรื่องของแรงโน้มถ่วงเนี่ยไม่ว่าวัตถุจะหนักยังไงก็แล้วแต่นี่นะครับ หากไม่มีแบบแรงต้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะตกมาถึงพร้อมกันเลยเห็นไหมไม่เกี่ยวกับน้ำหนัก
อืม อ๋อ ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
แต่ว่าพี่จะแสดงอะไรให้ดูนะ นี่ท่ออลูมิเนียมนะเอาเอ้ย
อ่า
ลองดูนะ เอ้ยคิดว่าแค่ตรงนี้นะครับ ถ้าปล่อยอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้เอ้ยปล่อยน็อตอีกอันหนึ่งปล่อยพร้อมกันนะเดี๋ยวรับ1
อ่าโอเค
2 3ปล่อยพร้อมกัน เราลองมาดูนะครับว่าน็อตนี่จะตกลงมาถึงโต๊ะเนี่ยถึงพื้นเนี่ยเร็วขนาดไหนอ่ะพร้อมนะเอา 1 2 3นะครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
เร็วมากเลยเนาะ
มากเลย
อ้าวคราวนี้ลองมาดูนะครับ พี่จะปล่อยแม่เหล็กลงไปในท่อ
อ่ะเดี๋ยวเอ้ยปล่อยน็อตให้ดูพร้อมกัน
เอาเดี๋ยวยังไม่ต้องก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่แค่ปล่อยแม่เหล็กดูก่อนนะครับอันนี้คือแม่เหล็กที่เรานะเอาดูนะเมื่อเปรียบเทียบกับน็อตเมื่อกี้เอา1
อ่ะเอาอย่างเหรอคะ อ๋อโอเค
2 3
โอ้
เอาเดี๋ยวนั้นเราปล่อยพร้อมกันเอา 1 2 3
โอเค สองสาม โอ้โหอันนั้นไปก่อนตั้งนาน
เห็นไหมน็อตลงมา ก่อนตั้งนาน ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับก็กลวงไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับ
เอามีอะไรแอบซ่อนอะไรหรือเปล่า อ้าวแล้วทำไมมันถึงช้ากว่าคะ
น้องๆสงสัยไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น สงสัยเนี่ยเดี๋ยวเรามันจะแสดงให้ดูนะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นไม้บรรทัดอลูมิเนียมนะครับ
เหมือนผ่าท่อนี้ออกมาเนาะ
มันผ่าท่อนี้มาให้ดูนะครับผ่าออกมาแล้วก็คลี่ออกมาให้ดู
โอเค
เวลาน็อตเราวางไว้บนนี้เนี่ยนะครับ แล้ว เราให้ดูเวลามันไหลลงมาเนี่ย
ปล่อยนะ โอ้เร็วนะคะเนี่ย
เร็วไหมเร็วไหมเร็วไหมดูนะที เอาแต่ดูนี่
โอเค
แม่เหล็กนะครับ น้องๆจับตาดูให้ดีนะครับ
โอ้โห
คนละเรื่องเลย
ค่อยๆไปมากเลย
ใช่ไหม
ทำไมอะคะทำไมมันไม่ดูดกันนี่
ทั้งนี้ไม่ดูดกันถูกไหมครับ
เนี่ยดูกว่าจะถึง
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการเหนี่ยวนำไฟฟ้านั่นเองนะครับเวลาเรามีแม่เหล็กนะครับเคลื่อนที่อยู่บนโลหะหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะครับมันก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลนั่นเอง
เหนี่ยวนำไฟฟ้า อืม
กระแสไฟฟ้านี่นะครับก็ไปสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมาต้านการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กนี้เห็นไหมครับ เคยเห็นไหมเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้านี่นะครับหรือว่าพวกรถยนต์ไฮบริดนะครับเขาก็จะมีเบรกเข้ามาทำเบรกนั่นเอง
อ๋อ อ๋อใช้หลักการนี้มาทำเบรกใช่ไหมคะ
ใช้หลักการเดียวกันนะครับ
เออก็ได้นะมันช้าลงเนาะ
ทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยช้าลงนะครับ เวลาเราปล่อยกระแสไฟฟ้าลงไปพวกโลหะอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้จะเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก แล้วถ้าเกิดอีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็นแม่เหล็กเหมือนกันเนี่ยมันก็จะ ต้านกันทำให้
อ๋อ
ยานพาหนะนั้นนะครับช้าลงนั่นเอง
ช้าลง
จริงไหมครับที่เด็กจะกระพริบตามากกว่าผู้ใหญ่
เออว่าไม่จริงนะ
จริงสินี่ไงพี่กระพริบใหญ่เลย
ก็ พี่นิกกระพริบบ่อยกว่าเออไม่เห็นกระพริบเลย
ก็ พี่เป็นเด็กไงพี่เป็นเด็กไง
อ่ะตายจริงเหรอไม่ใช่นะ
อ้าว
และคำตอบก็คือ ไม่จริงค่ะ นี่ตายแล้วรู้อายุหมดเลยเห็นกระพริบตาขนาดนี้ละ
การกระพริบตาทำให้ผิวตาชุ่มชื้นไม่แห้งแล้วก็ไม่แสบตานะครับตามปกติเด็กจะกระพริบตาน้อยกว่าผู้ใหญ่เพราะว่าช่องตาของเด็กมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็เด็กใช้เวลาส่วนใหญ่หลับจึงทำให้ตาแห้งช้ากว่าผู้ใหญ่ครับ